ใครเ็ี่หลูกอามาใเป็นลูกอ้ยใคเปนลูกหรืเปล่าไปตายไปตายไปาปตาายไปตไปโอ้ยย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  ว่าต้องต้อง่ค่ะแล้วจุดนี้ไม่เหมาะให้เขาดู่ีู่่นแล้วไไม่เอาใช่ไหมคะอ๋อนี่คอะไม่ได้แกขาไม่เนะไเลยนะ้ไม่เห็นน้ำเอมพอดีอะไรวะคพอดีขอพอดี จะเริ่มซีนเลยไหมเริ่มเลยไปอะไเราไมเป็นไรเลยยูต้องสอนอย่าทำให้มืดลงแล้วทำให้ขาขึ้นพี่พี่ต้องปแต่กเลยนั้ง